เดี๋ยวผมเออโอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง Ken Berg ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม That's Not My Robloxian จริงๆคืออันนี้เป็นแบบเวอร์ชัน Roblox นะครับ ซึ่งเวอร์ชันชื่อเกมจริงๆของมันก็คือ That's Not My Neighbor ก็คือไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันอะไรสักอย่างนั่นแหละ แน่นอนว่าที่ผมมาเล่นในเวอร์ชัน Roblox ก็เป็นเพราะว่าผม ยังไงอะไม่ไม่มีคอมอะ ก็ก็มีแหละแต่เป็นคอมที่แบบ เป็นคอมใช้งานไม่ใช่คอมที่แบบ เป็นไม่ใช่คอมส่วนตัวเอาง่ายๆนะครับผมก็จะมาเล่นในเวอร์ชัน Roblox ก่อน มาอันนี้คือ เราจะมาอยู่ในโหมดเมนูต่างๆก็มีไม่เยอะก็ มีโหมดผู้เล่นคนเดียวผู้เล่นหลายคนแต่ว่าเหมือนจะต้องรออัปเดต อันนี้สถิติ การบริจาคแล้วก็เอ่อ tutorial ร้านค้า ร้านค้าก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นการซื้อตัวละคร โอเค ออก อันนี้คือโหมดฝึกสอน checklist อ่าฮะ เช็ค ไอ ดี โอเค อันนี้ก็ไม่อะไรมาก โอ้ เอาชิบหายแล้ว สวัสดี เออครับ คุณคือ เออมารอบแรกกูก็เจอซะแล้วว่า ไผวะ เฮ้ย มันเป็นเป็นผู้ไผนี่ จาเรตออเรนจ์แมน แป๊บนึงนะ ออกก่อน เดี๋ยวนะ จาเรตออเรนจ์แมน อ๋อวันหมดอายุยังไม่หมด ก็จะเป็นการเล่นแบบ งงๆ เพราะว่านี่มาเล่นครั้งแรกนะครับผม เออ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนภาษาให้มันเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า เพราะว่า มันยังไงเดีย มันเล่นลำบากดิ อืม เนี่ย I'm resident ฉันอาศัยอยู่ที่ตึกนี้ ฉันเป็น farmer เดี๋ยวนะ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง เอ่อ มีฮะ อยู่กับฟรานซิสมิลแมน อันนี้ทำเป็นฟาร์มส้ม ฟาร์มส้มเหรอ มันบอกว่าทำฟาร์มส้มไหมวะ อันนี้ไม่มีบอก อันนี้ก็ไม่บอกอยู่แล้วไอ้เหี้ย บอกก็แปลกอะ เดี๋ยว อันไหนวะ คลิปไม่มี มา ดูดิ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง โอเค ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับผม โอ้ย อย่า อย่า อืม มาดูดิ ฮัลโหล นี่คือเจอราร์ด ชิบหาย ฉันทั้งคู่อยู่ที่บ้าน ไม่มีใครออกไป มึงเห็นสิ่งนี้ไหม <laughs> กูว่าใช่ แค่ดูแค่นี้กูก็รู้แล้ว มึงคือตัวปลอมไง หนึ่งหนึ่งแปดแปด จบ บอกทั้งคู่อยู่บ้านปุ๊บกูรู้เลย โอเค ช่วยรอสักครู่ เราจะจัดการตัวโคลนเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมว่าก็อาจจะเล่น ไม่ค่อยยากหรือยากวะ น่าจะนิดนึงแหละ อืม นิคิวเคส นิคิวเคสเหรอ นิกิลิส นิกิลิส เคส C A G E C A G E อันนี้ หมดปี สองพันยี่สิบ อืม อีกนานเลย นิกิเคลิส โอ้ หนึ่งศูนย์สี่ว่ะ บัตรประชาชน หนึ่งแปดสี่เก้า เอ้ย หนึ่งแปดสี่แปดเก้าหกศูนย์ ถูก มา มา เบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ เอ้ย อย่า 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 มาดูดิมันมีคนโทรไหม ถ้าไม่มีก็ให้ผ่าน อ่า โอเค ก็ ก็คือ ยังไงวะ อ๋อ ผ่าน บัตรประชาชนผ่านแล้ว บัตรประชาชนผ่าน อันเนี้ย ตาแมวก็ผ่าน ก็คือผ่านหมดแล้วแหละเฮีย ก็พิเช็คลิสต์ อืม ก็เข้าไป อ๋อ เออ มันดับอัตโนมัติขอบคุณครับ สวัสดี สวัสดีครับผม คุณเควิน เอ็ดเวิร์ด นะครับ เอ่อ อาศัยห้อง สองศูนย์สาม มา สองศูนย์สาม เควิน เอ็ดเวิร์ด เออ เดี๋ยวนะ เอ้า ทำมันทำยังไงวะ เออ เมื่อกี้มันเป็นบั๊กเหรอวะ เห็นถึงอย่างนั้นได้ หนึ่งสองศูนย์แปด หนึ่งสองศูนย์แปด สี่หกเจ็ดแปดสาม สี่หกเจ็ดแปดสาม อ่า บัตรประชาชนถูกต้อง อันนี้ก็ถูกต้อง ปึ๊บ แต่ก่อนอื่น โทรก่อน ศูนย์สองศูนย์สาม นะครับผม ศูนย์สองศูนย์สาม นะครับ โอเค ฮัลโหล เอ่อ กำลังพูดครับ เควิน เอ็ดวาร์ด เขายังไม่กลับบ้านที เขากลับมาแล้วเหรอครับ อ่า โอเค เป็นที่ request ถูกต้อง เอาเชิญครับผม ขอให้เข้าพักอย่างสวัสดิภาพนะครับ อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ บันไลแล้วสิ กลัวตัวปลอมเข้าวะ แต่มึงไม่ใช่แล้วหนึ่งคนนะ <laughs> ไอ้เหี้ย ฮัลโหล ศูนย์บริการ ซี เอ ที แมว ซี เอ ที คือแมวครับ <laughs> โอเค เราจะจัดการตัวโคลน เสร็จสิ้น เอาล่ะ เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เชิญทำงานต่อได้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับผม มิวแมน ไม่มีบอกนี่หว่า มิวแมนนี้ใครวะ มิวแมน เอ่อ คุณฟรานซิส มิวแมน นะครับผม เอ่อ ขอดูประวัติหน่อยนะครับ อาศัยใน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง โอเคนะครับ โอ้โห สี่เมตร เอ้า แล้วทำไมได้ใช่วะ เออ แปดแปดเก้าหกสี่สามเจ็ดสองหนึ่ง ถูกครับ แต่ว่าวันหมดอายุของคนนี้มันก็เริ่มจะไม่ใช่แล้วสิ อืม ผิด นั่นแหละครับ เพราะมันผิดตั้งแต่เริ่มเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนะครับ เบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะครับผม ฮัลโหล เจอราร์ด อาเรนกำลังพูดครับ ฉันและฟรานซิส มิลแมน ทั้งคู่อยู่ที่บ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราไม่รับใครเข้าบ้านแล้วนะครับ โอ้ ขอบคุณมากครับผม โอเค ไซโยนาระ ไอชิบหาย ง่ายๆคือน่าจะเล่นไปเรื่อยๆ แต่ผม สวัสดีครับ เออคุณกำลังต่อสาย ซี เอ ที Mail C ไปจัดการตัวโคลนในตึกของคุณนะครับ ช่วยรอสักครู่เราจะทำการจัดการตัวโคลนให้เรียบร้อย ตัวโคลนได้ถูกกำจัดไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม คุณสามารถดำเนินงานของคุณได้ตามปกติเลยครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คุณมิสเตอร์สแกรี่อาศัยในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสินะครับ เดี๋ยวทางกระผม มิสเตอร์สแกรี่ เออยังไม่หมดอายุบัตรผ่าน สองหกหกสามสี่เก้าสี่หกโอเค ถือว่าใช่อยู่ เดี๋ยวนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมวะจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องมีคุณมิสเมย์มาคุย ฮัลโหล มิสเมย์กำลังพูดอยู่ค่ะ เอ่อ คุณสแกรี่เขายังไม่กลับบ้านมาที เขากลับมาแล้วเหรอคะ อ๋อ ใช่ครับผม คุณนาย โอเค วาง ก็คือเราสามารถดูจากตรงนี้เลยก็ได้ หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Fast Food Worker อืม มีแฟนด้วย แล้วกูไปเกี่ยวอะไรเขานี่เปรตจริง มามาไร้สาระบอล คนนี้เราก็สามารถยืนยันว่าเขาเข้าได้ตามปกติ เพราะว่า เอ่อ แฟนเขาโทรมาบอกยืนยันแล้วว่า คุณแฟนเขายังไม่กลับมาที น่าว่าเพิ่งกลับมาจากการทำงาน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอ่อ คุณมาสเตอร์ไมค์อาศัยในตึก สามศูนย์สาม สินะครับ สามศูนย์สาม อย่างแรกนะครับผม ผมขอตรวจบัตรประชาชนก่อนนะครับ บัตรประชาอุย ทำไมมันไม่ได้วะ เมื่อกี้ก็จำได้มันยังครับ ใช่ เออ ช่างเถอะ หกหนึ่งสี่แปด หกหนึ่งสี่แปด ห้าสามศูนย์สาม ห้าสามศูนย์สาม หมดปี สองพันสิบเจ็ด โอเค บัตรก็ใช่ มาสเตอร์ไมค์ สามศูนย์สาม ฉันอาศัยอยู่ในตึกนี้ ชั้นสาม ห้องสาม โอเคครับผม คุณถูกไปแล้ว อุ้ย ยังยัง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมขอทำ ทำการ เอ่อ โทรไปหาคุณเซอร์เจนซูเปอร์นะครับ ศูนย์สามศูนย์สาม อืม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 ฮัลโหลครับ เซอร์เจนซูเปอร์กำลังพูดอยู่ครับผม คุณไหมยังไม่กลับมาบ้านทีครับ เขากลับมาแล้วเหรอครับผม ใช่ครับ โอเค มา ผ่านสู ยินดีด้วยคุณผ่าน ปึ๊บ ไป เออเออเออสวัสดีครับ นี่พี่แมวตูดผมใช่ไหมครับเนี่ย คงไม่หรอก เอ๊ะ ไม่มีนี่หว่า แปลกแฮะ เออเดี๋ยวก่อนนะ เซอร์เจนซูเปอร์งั้นเหรอ ครับคุณลูกค้า เออไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ โอ้ไม่มีอะไรครับคุณลูกค้า ผมขอเวลาสักสองสามนาทีนะครับผม ฮัลโหลครับ เซอร์เจนซูเปอร์พูดอยู่ครับผม ผมและมาสเตอร์ไมค์กลับมาที่บ้านทั้งคู่แล้วครับ พวกเราไม่รับแขกเพิ่มแล้วนะครับ ครับผม ขออภัยด้วยครับที่โทรมาถาม ไปคุยกับล่ามะม่วงไปมึง อืม สวัสดีครับ คุณต่อสาย ซี เอ ที กลุ่มของพวกเรานั้นจะส่งไปที่ตึกของคนกลุ่มหนึ่งจะส่งไปที่ตึกนะครับ ช่วยรอสักแป๊บหนึ่งเพราะเราจะทำการจัดการตัวโคลนนะครับ ตัวโคลนได้ถูกกำจัดไปที่เรียบร้อยนะครับ คุณสามารถทำงานของคุณได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ เช็คลิสต์ดีว่ามีใครมั่งเหลืออีกสามคน โอ้ สวัสดี อืม เดวิด ดิวเบอร์แมนเหรอ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอสอบถามไปสักครู่นะครับ อืม สวัสดีครับ ผมเดวิด ดิวเบอร์แมน กำลังพูดอยู่ครับผม พวกเรากับคุณโรบอกทั้งคู่อยู่ที่บ้านนะครับ เราไม่รับแขกเพิ่มนะครับผม โอ้โห ขอบคุณมากครับผม โอ้ จะให้ผมได้เข้าได้ไหมครับ ได้สิ แต่ไม่ได้เข้าตึกนะ เข้าไปอยู่ในฐาน ไปอยู่ในขังคุกไป เรียบร้อย เอาจริงๆคือกูจับได้แล้วแหละ แต่แบบ อยากมี story ไง เออ อยากทำให้มันดูมี story สวัสดีครับผม อยู่กับผมเอง ติดต่อสาย ซี เอ ที เราจะส่งคนกลุ่มหนึ่งไปช่วยจัดการนะครับ ในตึกของคุณ ช่วยอยู่ในความสงบและเราจะกำจัดตัวคนให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็เป็นบทสนทนาเดิมๆมาแหละ แต่ว่าแบบ กูว่างอะ สวัสดีครับผม อัลเบิร์ต ฟามิงโก อาศัยในตึก หนึ่งศูนย์สาม อย่างแรกเลยคือ มาเลย สวัสดีครับ ผมเดนิส เดลี่ พูดอยู่ครับ อัลเบิร์ต ฟามิงโก เขายังไม่กลับมาบ้านที เขากลับมาบ้านแล้วเหรอครับ อืม โอเค อันนี้ก็สามารถดูได้อย่างแน่ชัดแล้วแหละ อัลเบิร์ต ฟามิงโก รหัสบัตรประชาชนของเขาคือ สามสามเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ้ย หนึ่งเก้าศูนย์ หมดอายุวันที่ หก เดือน เอ้ย ปี สองพันสิบห้า โอเค เดนิส เด เดนิส กูว่ากูจำผิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์ หนึ่งศูนย์สาม อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ โอ้เดนิส เดลี่ เออ ถูกแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ที่ทำให้เสียเวลานิดหน่อย เชิญครับ อู้ อาซิโม อาซิโมนะครับ อาซิโม อาซิโม อืม ฮัลโหลครับ แบดเบรกกำลังพูดอยู่ครับผม เอ่อ อาซิโมเจลเขายังไม่กลับมาบ้านดีครับ เขากลับมาแล้วเหรอครับผม โอเค เชื่อใจได้อยู่ นี่ไง แบดเบรก สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า ถูก มา ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเรซูเม่มันหน่อย อันนี้น่าจะใช่ โอเค เชิญนะครับผม โอ้ สวัสดีครับผม คุณคลิกกลาส <laughs> คลิกคลาส แล้วผม คุณคลิกคลาส โอ้ยกูมามั่วจัง เฮ้ย ศูนย์สองศูนย์สอง ถ้ามันมีคนอยู่นี่คือแปลกกันนะ ถ้ามีคนรับสายกูอะแปลกกว่าอีก โอเค ถือว่าชัดเจนเลย แต่สักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ ผิดอัน กูขอโทษ เฮ้ย หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปด หนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปด เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ โอเค ถูกต้อง ขออภัยนะครับผมเมื่อกี้ เรียบร้อย เชิญผ่านได้เลยครับ อืม สวัสดีค่ะ เอ๊ะ อืม เดี๋ยวนะครับ ชินเบคอน ชินเบคอนเหรอ งั้นขอสักครู่นะครับ ฮัลโหล จอห์นเบคอนกำลังพูดอยู่ครับ เอ่อ ผมกับเจมส์บาคอนกลับมาบ้านทั้งคู่แล้ว พวกเราไม่รับแขกแล้วครับ โอเคครับ อืม อ้าว จบแล้ว เฮ้ย เอาเรื่อง ถือว่าเป็นการลองเล่นที่ก็ โอ โอเคอยู่ อืม ผมว่าก็เป็นแบบที่ก็น่าสนุกดีอะ ให้พูดตรงเลยคือเป็นการเล่นครั้งแรกนะ นี่คือการเล่นแบบเล่นสุดๆของผมเลย แล้วก็เล่นแบบผ่านแล้วแรง S เลย โอ้ย เจ๋งจัด แต่ว่าก็เป็นการมาเล่นแค่ครั้งเดียว ครั้งนี้ครั้งเดียวจบนะ เพราะว่า แบบ ก็มองดูแล้วว่า gameplay มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ มันก็ไม่ได้มีโหมด multiplayer หรือว่ามันยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติม ผมก็เลยมองว่าก็รีวิวแค่ part เดียวจบก็คงพอ ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ken Berg ด้วยนะครับ ส่วนถ้าถามว่า เอ่อ แอนิเมชัน TwinCraft อย่างซีรีส์การ์ตูนไปเรื่อยของผมนี้ยังทำอยู่ไหม คำตอบคือยังทำครับ แต่ว่า ตอนนี้หมดไฟนิดหน่อย ไม่ได้หมดไฟว่าไม่มีแรงบันดาล ไม่แบบ ไม่ใช่ว่าไม่มีกำลังใจที่จะทำ หรือว่า แบบ หมดไฟเพราะว่ายอดวิวมันน้อย ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือ กูคิดในเรื่องต่อไม่ถูก เดี๋ยวทำต่อแน่นอนครับ ก็ ขอตัดจบเพียงนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีก็ไปนะครับ สวัสดีครับ